สวัสดีครับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ ก่อนอื่นนะครับ พ่อบ้านแม่บ้าน กด ติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ กด Subscribe หรือกดติดตามนะครับ ให้กับผมด้วยนะครับ ไม่ใช่อะไรนะครับ เพราะว่าพ่อบ้านแม่บ้านถ้าเกิดว่าไม่กดติดตามหรือ Subscribe นะครับ พ่อบ้านแม่บ้านเนี่ยจะพลาดมากเลย เพราะว่าผมจะมีสาระดีๆสำหรับพ่อบ้านแม่บ้าน ทั้งหลายนะครับ คลิปดีๆจากผมจะอัพขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จะมีสาระน่ารู้ ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับภายในบ้านนะครับ สามารถทำมันเองได้นะครับ ง่ายๆโดยที่ไม่ต้องเรียกช่างนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับ พ่อบ้านแม่บ้านทั้งหลายที่กดแล้วนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ และเรามาดูกันนะครับ อุปกรณ์จะมี ถังน้ำ สำหรับผสมทา แล้วก็น้ำนะครับ แล้วก็แป้ง สำหรับในการทานะครับ แล้วก็ส่วนผสมก็คือ ครั้งแรกผมจะเติมน้ำลงไปก่อนนะครับ ต้องเติมน้ำก่อน นะครับ แล้วผมก็จะตักผง ปูซีเมนต์นะครับ ค่อยๆใส่เข้าไปโดยปริมาณที่เราพอประมาณที่เราค่อยๆใส่นะครับ แล้วเราก็ค่อยๆทาคน คนให้มันเข้ากัน ไม่ให้มันเป็นก้อนนะครับ เราใจเย็นๆหน่อยค่อยๆใส่ นะครับ แล้วก็คน แล้วเราก็เติมไปอีก กะว่าให้มันมีความ หนืดพอสมควร แต่ไม่ต้องหนืดเหมือนกับเราทาสีนะครับ อันนี้คือการผสม สำหรับในการทา อุดแบบละเอียด ครั้งแรกเนี่ยคือผมตัดสินใจใช้เบอร์ 215 ครั้งแรกผมก็ผสมแบบนี้ วิธีการผสมก็ผสมแบบนี้ แต่ว่าพิเศษอย่างหนึ่ง คือครั้งแรกเนี่ย ผม จะผสม คนให้เข้าที่และมีความหนืดพอประมาณเหมือนสีนะครับ แต่พิเศษก็คือผมใช้ ทรายละเอียดผสมลงไปด้วย เพื่อเพิ่ม เพิ่มความแข็งแล้วก็เหนียวนะครับ มันจะแข็งมากเลยเวลาพอแห้งแล้วมันจะแข็งเหนียวมากเลย แข็งจริงๆ เหนียวจริงๆ แล้วก็ มันอุดแบบชนิดที่เรียกว่า ไม่รู้เลยว่า เวลาฝนตกมาเนี่ย น้ำไม่รั่วเลย แต่ ถ้าเกิดครั้งแรกเนี่ย เพราะผมต้องการอุด แล้วก็เพิ่มจำนวนปริมาณด้วย คือใส่ทรายเข้าไปทรายละเอียดอะ เราร่อนทรายละเอียดให้ค่อนข้างไม่มีไอ้กรวดเม็ดใหญ่ ให้มันละเอียดจริงๆก็เอามาใส่ผสม ก็คือไม่ได้ผสมจนเหนียวแบบเป็นข้นเหมือนปูนเลยนะครับ ผสมเรียกว่า เรายังคนอย่างนี้ได้ พอประมาณแล้วเราก็ทา เราก็ไปทาเนี่ยเวลาทาครั้งแรกมันจะอุดตามพวกรูใหญ่ๆรูที่มันค่อนข้างโตนิด มันจะ อุดไปเลย แล้วมันจะอยู่เลย นี่โอเค อันนี้คือการผสม แบบพื้นฐานที่เราจะต้องทาอันนี้คือผมจะทาซ้ำสองคือทาแบบละเอียดนะครับ คือจะเก็บคำทับครั้งที่สอง มันก็โอเคแล้ว นะครับ เนี่ย แค่นี้ แล้วเราก็ไปทา เดี๋ยวเราจะไปทากัน เดี๋ยวผมจะให้ดู การทาครั้งแรกนะครับการทาครั้งแรกของผมเป็นยังไง เรามาดูกัน ครั้งแรกที่ผมทา มันโอเคเลยครับ ผมจะบอกให้นะครับว่าครั้งก่อนเนี่ยก่อนที่ผมจะใช้กาว ซีเมนต์เนี่ย คือผมใช้ ทำเนี่ย เวลาทำผมใช้สังกะสี กุระหว่างตึกกันแล้วก็ ที่เป็นแบบเนี้ยนะครับคือผมใช้ ปูนขาวนะครับปูนขาว ปูนตาตุ๊กแกเนี่ย ผสม แล้วก็ทา เพื่ออุดไปก่อนแล้วก็ ทีนี้ผมก็ใช้ เป็น ซิลิโคนนะครับ เสร็จแล้วปรากฏว่า ซิลิโคนอยู่ได้ไม่นาน หลุดร่อนหมด เพราะว่ามันอยู่บนตัวดาดฟ้าเนี่ยมันมีความร้อนสูงด้วย อยู่ได้ไม่นานไม่ทนครับแล้วมันก็รั่วเนี่ยสังเกตนะครับเนี่ยรอยคราบน้ำรั่ว ก่อนที่ผมจะทาเนี่ยก่อนที่ผมจะทากูซีเมนต์เนี่ย ตามภายในนะครับ ตามภายในนะครับ น้ำจะขังหมดเลยเนี่ยพอฝนตกปุ๊บน้ำขังเนี่ยตักที 3-4 กระแป๋งนะครับ ผมทาครั้งแรกเนี่ยครับครั้งแรกที่เห็นเนี่ย แค่ทาครั้งแรก คือที่ผมบอกเนี่ยผสม แล้วผมใส่ทรายไปด้วยใส่ทรายละเอียดเนี่ย ครั้งแรกทาครั้งแรกเนี่ย ฝนตกลงมาเนี่ย ไม่มีเลย ไม่มีไหลเลยนะครับตามแนวต่างๆนี่หายไปเลย จัดว่าโอเคเลยนะครับ อันนี้ผมจะเริ่มทา ครั้งต่อไปเป็นครั้งที่สองเนี่ย ครั้งที่สองผมก็ที่ผมผสม นะครับที่ผมผสมเนี่ย เมื่อกี้เนี่ยนะครับ นี่ การผสมเสร็จปุ๊บผมมาทา นี่ครับ ก็ ทาไปเราพยายามใช้แปรงทาเนี่ย จ้ำๆหน่อยๆนะครับจ้ำๆมันเพื่อให้มันเข้าไปตามซอกตามรูต่างๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นครั้งที่สองแล้วเนี่ย มันก็ ไม่ยากละ ไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันเอ๊ะทำไมทาบางๆครั้งสองเนี่ย เนื้อของกาวซีเมนต์เนี่ย มันมีความยืดหยุ่นสูงมากแล้วก็เหนียวแข็งแล้วก็ทนทานต่อทนความร้อนด้วย นะครับเนี่ย เห็นบางๆบอกเอ๊ะทำไมทาแค่นี้เอง บางๆเนี่ยเหมือนทาสีธรรมดานะครับโอ้แต่เวลาตอนใหม่ๆมันจะดูเหมือนน้ำใสๆแล้วก็ มันไม่เหนียวเลย นะครับ น้ำใสๆไม่เหนียวเลย แต่เวลาแห้งนะครับโอ้โห มันจะแข็งมากสุดยอดจริงๆนะครับ เนี่ย สังเกตนะครับ นะครับ เห็นไหม วิธีการทาก็ทาแบบนี้ทาง่ายๆพอบ้านให้บ้านธรรมดานะครับพื้นๆเลย ทำกันเองได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเรียกช่าง นะครับ เรียกช่างมาก็เสียค่าใช้จ่ายสูงอีก นะครับยามว่างวันหยุดนะครับพ่อบ้านแม่บ้านทำกันเองก็ได้แล้วแค่นี้ ทากันเองครับ แก้รั่วตรงนี้ นะครับ อันนี้ ข้อดี เพราะว่ามัน ต่อให้เป็นสังกะสี ไม้ เหล็ก ผิวมัน มันติดครับเกาะติดหมดเลย มันยึดติดได้หมดนะครับ ข้อดีของมันเนี่ย ของกูซีเมนต์เนี่ย ผมไม่ได้โฆษณาขายเขานะครับ แต่ผมก็ขออนุญาตเขาแล้วบอกว่าผมจะต้องทำ คลิปที่มีประโยชน์นะครับ เขาก็โอเคนะครับ หากใครสนใจนะครับว่า ใช้เป็นแบบไหนนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ของคลิปนะครับ เผื่อใครสนใจอยากใช้ก็ สั่งกับเขานะครับ ไม่เกี่ยวกับผม ผมใช้ แล้วมันมี ใช้มามากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆอัพคลิปที่ผมใช้นะครับ ในใช้กูซีเมนต์เนี่ย แล้วมันดีและได้ผลจริงๆนะครับ ดีและได้ผลกว่า ที่ผมเคยใช้มานะครับ มันได้ผลจริงๆนะครับ อันนี้ นะครับ โอเค ขอบคุณครับ